อเนกเตโส เวสุวรรณโนชัยมังคละมหาสิริมังคะเล สาเทพพร้อมอาคมเป็นบรมกุมพันกาเขาอยู่ทากันบอน เขาอยู่คนทอนอีสานราชธานีเป็นเขานำอยู่ที่อุดร ค่อนควงควงเขตเมืองสวรรค์สันฟ้า จาตุมหาราชิกาบอนทิพทอง เป็นองค์จอมเท้าจัตุโลกบาลทั้งสี่อันมีท้าวเวสสุวรรณเป็นใจเขา ผู้ข่าววายย่อใส่เกาลิงลำผู้บำเพ็ญทำเพียรสร้างพองเท่าบารมี ได้เป็นสีสีมันเมืองสวรรค์คุ้มควงข้าจักย่อมาลาดวงอันประเสริฐ รูปเขียนพร้อมลำเลิศย่อแต่งเดาดาแยงแต่งพายออ ขันแปดย่อใส่เก่าขันหาเท่าวางเสียนเวียนขาบ เสริมลงภาพของขี่หายกำผู้สิง ย่อผู้อันลำยิงมาบักเขียวนินคบสิ่งเพียบพอ ข้าถวยน้องสกาวา อิติปิโสภควายมราชาโด ท้าวเวสสุวรรณโน มะละนังสุขัง อะหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยักขพันจา อัฏฐภูริโต เวสะพุสะพุทธังอะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ ว่าขึ้นนะโมใสมโนนอบน้อม พร้อมทำผู้เวนจากตุ โลกบาล อยู่คนทอนอีสานทีมพิมานจาตุมมหาราชิกายมมาราชาโน ดอกไม้หอมเกศไทยพร้อมพัน สักการะธรรมนำทางอุเบกขา ยื่นมาลายอดถวย ด้วยศรัทธา พญาเวสสุวรรณกุมพันตนกาแก่ง ขอยอดทำต้องแจ้งหูแห่งบุญดอกน้ำทาน ขอยอดทำต้องแจ้งหูแห่งบุญดอกน้ำทาน เป็นบุญพลาเดาดา โต แต่ง แปลงเกสีบารมีคุ้มภัย ขอให้ยังกระมวล น้องบูชา ตามข้าทรงมาพร้อมมาลาทูปเทียน เวียนบวงสรวงครบมือถือฤทธา โย ยิง เวียนบวงสรวงครบมือถือฤทธา โย ยิง ขอสรรพสิ่งข้าดีล้วนว่าเป็นสี อยู่สุขีเนายังเย็นสุข นำกลุ่มเก่าเนื้อเสียน ตามเทียนทองน้องกายวจีพลามีนำโย ซอย พวงคงคาใหญ่หน่อยใจที่คอยสักการะ ธรรมจตุโลกาบารมีคุ้มเรือง
สวยสดงดงามครับจาก ทีมงาน อาจารย์โอมลูกพ่อแก่นะครับผม ชุดต่อไปก็จะเป็นชุดรำบูชาจตุโลกบาลนะครับทีมงานดวงจำปา นะครับผมวันนี้เน้นรำถวายปู่นะครับหลายๆชุดเลยทีเดียวนะครับเปิดมหาบารมีนะครับผม ครับพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับนะครับทีมงานดวงจำปารำบูชาจตุโลกบาลครับ หลังจากชุดนี้ก็จะเป็นอีกสองชุดนะครับผม เดี๋ยวรอซาวนะครับผม ชุดแสดงต่อไปนะครับที่เหลือก็จะเป็น น้องเนิร์ดนะครับ นาตนาคี นะครับผม แก้ว บูชาจตุรเทพยักษ์นะครับก็ส่งส่งซาวไว้ได้เลยนะครับ
บาดนี้ จากปานมก่อนไหว สาพัน องค์ประเสริฐ ขอ ให้บุญหุ่มเก่า สะเทียนมันเหมือนปี โอ้ยพญาไทย ยาได้เบียดเบียนบัง โอนปลายสังยา
อาจารย์เดี๋ยวผมกลับก่อนนะ
มี
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับครับผม
มาตอง
กลับก่อนนะครับ
มันเวียนไล่จังให้ยาบังเบียด ฝูงศัตรูโหดหาย ให้หนีเว้นพายพัง ขอให้ญาณแก่กา พญาลำโลกลือ อาภิญญา ไทย พญา แจง เทือนี้จักแถลงภาคคืน การก่อนปางปฐมตั้งหากเป็นนิทานปางหลังเพื่อคณิงเห็นแจ้ง
ข้า จะขอประนมกรขึ้นเหนือเกตถึงถวยเท เวสสุวรรณผู้เรื่องสี กุมพันกา เอกอาคมสมบุญญาบารมี ยอยังยอดโลกีเจ้าแห่งจตุโลกบ ล ผู้ทรงญาณองอาจกล้าฤทธาเดชบารมีคุ้มคงเขตองโลกาแผ่ไพศาล ข้าพ้องข้าพระแผ่นดินทวินวรสุนทรวาน มโนน้อมพร้อมจอมขวัญอ่อนอ่อนอันซื่น อิทธิการิยาโยนองขมาลงของท้าวเวสสุวรรณเฮา เจ้าแห่งจอมบารมีเหนือเก่า เทพท้าวไทยจากโลกบาลสวงเฮายังเขตพวงจาตุมสวรรค์เดือแห่งโลกไทยบ่มีภัยพานของหมู่มารสลายลงแล้ว ท้าวกุเวรเป็นจังคือหน่วยแก้วเปิดแก้วป้องคา สว่างเรื่องสี ภาพอสูรอันพูดพ้องพีนี่ บ่มีมาวน เวียนต้องคุ้งเฮา คอยปาดป้องเป่าปวงเผาผีหา พอเข้าแล้วตกแต่งดีดามาลากินหอมดอมเทียนเวียนไต บุญแข่งไว้ศรัทธาเน้นอังใต้เหนือกลางอีสานครบถ้วนกระบวนฟ้อนอ่อนผู้ไว้สวยดอกไม้ใส่บูชาละกันสมาละย่อเกิงละกลางเสียนเทียนตั้งมีพังพร้อมเสียงโห ห้องเปล่าว่านั้นหรือว่าแล้วนกนอเขาถึงเจ้าปอกวินอย่าได้วินอันเซินสู่ยังพิธีบารมีให้แพ้ไปละลังไหลโหมเฮา ไหวฮอดเจ้าผู้แก่นคำแจ้งซองบุญนั้นดีบุญให้มาปกป้องปองขายาสุไล ขอเทพไทยท้าวเวสสุวรรณโนสิทธิพรเตโช ลิงโย แผ่น ฟ้า กราบน้อมลงกราบวันทากราบน้อมน้อมก้มกราบแผ่ปาทเวสสุวรรณขอพระพรพระคุณอนันต์จากสวรรค์มาปวงแผ่ แผ่ศรัทธาพุงคาบุญว่าบุญอันยิ่งมหาโชคชัย บารมีหลั่งล้อมหอมว่าหอมว่าหอมเฮาให้เย็นสม สุมแสงเฮาเต้าพรก่อนถวาย อยู่ยืนย้อนพรให้สมบารมี ดังแสงนำชีวีขอพรมีสีสุขสุมังคลา จิตใจให้นำกายาขอไทยข้าจงเจริญเถิด
สุดยอดบารมีครับค่ำคืนนี้บารมีพ่อปู่มาเต็มนะครับทุกสายพระยานวันนี้นะครับสวยงามมากนะครับผมจากทีมงานดวงจำปานะครับผมอีกหนึ่งชุดการแสดงนะครับผมจากน้องเนิร์ดนาฏนาคีนะครับบูชาจตุรเทพยักษ์นะครับต่อจากนั้นก็จะเป็นน้องนาเดียนาฏยศิลป์ราชาศรีราชาจากหนองคายนะครับบูชาจตุรยักษ์เช่นเดียวกันแล้วก็หลังจากนั้นไฮไลท์นะครับชมรำดาบสุดสวยจากนะครับอาจารย์ต่อเข็มนคราชนะครับวันนี้ปิดท้ายตีสองใช่ไหม <laughs> ครับผม
เดี๋ยว
โอเค
พี่ต้นรักครับขอเสียงนิดนึงครับ
อืม
เคยมีใครบนบานศาลกล่าวไว้แล้วไม่แก้ไหม
ทำไมครับ
มีไหมยอมรับตัวเองนะครับ
<laughs>
นะวันนี้นะครับผมอาจารย์ต่อเข็มนาคราชจะรำนะครับตัดสินบาทคาดสินบนนะครับแต่จะเป็นลำครูทางเหนือนะครับเป็นลำครูทางเหนือใครที่เคยนะครับบนบานศาลกล่าวไว้แล้วลืมตัดลืมแก้นะลืมตัดลืมแก้คนนั้นเตรียมนะครับปัจจัยไว้เงินนั้นจะไม่ได้อยู่ที่ผมเงินนั้นจะถวายปู่เวสสุวรรณนะครับผมไม่ขอรับเงินสินบาทคาดสินบนของท่านใดๆทั้งสิ้นนะครับวันนี้ผมไม่ค่อยลำให้ใครนะครับนอกจากบ้านตัวเองแล้วก็ที่สำนักปฏิบัติธรรมที่บ้านแรงของพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วก็ที่ลานพ่อพญาศรีสัตตนาคราชแต่ผมได้เคยเอ่ยปากไว้กับปู่อินโสมว่าปู่จ๋าถ้าวันนี้ฮานอยแตกลูกจะลำดาบถวายปู่วันนี้เราก็ต้องทำสัจจะบารมีนะครับถ้าสัจจะบารมีเรายังตั้งไม่ได้อย่าไปขอองค์ไหน